ด่วนที่สุดครับคุณผู้ชม ข่าวด่วนวินาทีนี้ทำเอาโลกโซเชียลสั่นสะเทือน เมื่อเวลา 15นาฬิกา18 นาทีที่ผ่านมา มีรายงานข่าวช็อตออกมาว่า เครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทย ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศแบบสายฟ้าแลบ ทิ้งระเบิดถล่มเข้าใส่ฐานปฏิบัติการทางทหาร และคลังอาวุธลึกเข้าไปในอำเภอศรีโสภณ จังหวัดบันเตียเมียนเจีย หรือจังหวัดบันไทยมีชัยของประเทศกัมพูชาครับคุณผู้ชม วินาทีนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ร้อนระอุสุดขีด ตามรายงานระบุว่าเป้าหมายคือฐานทัพที่ตั้งอยู่ใกล้กับแนวภูเขา ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ การโจมตีครั้งนี้ทำเอาพื้นที่ดังกล่าวสั่นสะเทือนไปทั้งจังหวัด ปฏิบัติการที่ไม่มีใครคาดคิดครั้งนี้กำลังกลายเป็นที่จับตามองของคนทั้งโลก ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ฟังแล้วมันไหมครับคุณผู้ชม นี่คือความเด็ดขาดที่เกิดขึ้นแบบสดๆร้อนๆ ใครที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งกดออกเด็ดขาด เพราะเรื่องนี้มีเงื่อนงำและรายละเอียดที่ลึกกว่านั้น ไทยเราเคลื่อนไหวครั้งนี้หมายความว่าอย่างไร แล้วทางกัมพูชาจะเคลื่อนไหวคืนอย่างไรต่อจากนี้ ก่อนจะไปต่อ ใครที่ใจเต้นแรงเหมือนผมคอมเมนต์ด่วน หรือมีความคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้คอมเมนต์มาคุยกันให้ไวครับ และที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวที่ร้อนยิ่งกว่าไฟแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามเพจของเราไว้เลยครับ เพราะที่นี่คือ 28HB NEWS ช่องข่าวที่ทำให้คุณเห็นภาพชัดเหมือนไปยืนอยู่หน้างานจริง ย้ำอีกครั้งนะครับ กดติดตามไว้ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสถานการณ์วินาทีต่อวินาที ว่ามีเครื่องบินขึ้นอีกกี่ลำ และสถานการณ์ที่อำเภอศรีโสภณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง 28HB NEWS สวัสดีครับ